สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเกมเอง คลิปนี้เนี่ยจะมาบอกจุดเกิดของปลา exotic ทั้ง ห้า ตัวที่มาในอัปเดต Tidefall เนาะหรือ Tidefall Hunt นั่นเอง แล้วก็จะมาบอกเกี่ยวกับ bestiary ของแต่ละที่ด้วย แต่ว่าผมจะบอกไม่ละเอียดแล้วกัน เพราะว่าบางตัวผมก็ลืมละ ก็คลิปนี้มีคนขอมานะ ไม่รู้ว่าเขาจะเอากี่ตัวแต่ผมก็ให้แค่นี้แหละห้าตัวพอ มาเริ่มกันที่ Sunken Reliquary ก่อน Sunken Reliquary จะเป็นจุดเกิดของ Oni Fall ซึ่ง Oni Fall จะมีโอกาสเกิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆเช้า ซึ่งเราสามารถรีใช้รีวันหาได้ และมีโอกาสเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลายเป็น Awaken Oni Fall โดย Oni Fall เนี่ยถ้าเกิดแล้วเนี่ยก็จะเกิดตรงนี้ ตรงบริเวณนี้เลย ข้างๆกับไอ้เสานางเงือกเนาะ ส่วนปลาอื่นๆเนี่ยมีวิธีหาอยู่สองวิธี วิธีแรกคือตกปลาปกติเลย ก็มีโอกาสได้ปลาพวกนี้ แล้วก็วิธีที่สองเนี่ยจะเป็นใช้กระชังปลาจับ กระชังปลาเนี่ยจะมีอยู่จำผมจำไม่ละเอียดว่ามีตัวไหนบ้างนะ แต่ตัวนี้แน่ๆคือหนึ่งตัวที่ต้องใช้กระชังปลาจับหรือสองตัวนี้เอ่อจำไม่ได้เหมือนกัน พอจะอัดคลิปก็มาจังเลยนะเนี่ยถ่ายไอ้ Ripstone เนี่ย ที่ต่อไป Coral Bastion Coral Bastion จะมีตัว Exotic เกิดก็คือ Rift Titan ซึ่ง Rift Titan จะมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดขึ้นในทุกๆเช้า ซึ่งเราสามารถใช้รีวันหาได้ และจะมีโอกาส ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลายเป็น Colossus Rift Titan ซึ่งของผมไม่มีรูปให้ดูนะ เพราะยังตกไม่ได้ ซึ่ง Rift Titan เนี่ยก็จะเกิดตรงนี้เลยตรงตรงกลาง ส่วนปลาใน bestiary จะมีวิธีอยู่สามวิธี วิธีแรกคือตกปลา สอง คือใช้กระชังปลา แล้วก็วิธีสามจะใช้หอกในการแทงปลา ตัวที่ใช้หอกในการแทงปลาเนี่ย ถ้าถ้าจำไม่ผิดจะเป็นตัวตัวนี้ ฉลามตัวนี้ ตัวนี้ผมใช้หอกแทงปลาได้มานะ ไม่ไม่ได้ตกได้มา ก็ตัวอื่น อันนี้จำไม่ได้เหมือนกัน ขอโทษด้วย โดย Rift Titan เนี่ยก็ไม่ได้ใช้อะไรมาก ใช้แค่เปิดประตูอย่างเดียว ที่ต่อมา Corrupt Ruin Corrupt Ruin เนี่ยน่าจะเป็นที่ที่บั๊กเยอะที่สุดแล้ว ก่อนอัปเดตถ้าจำไม่ผิด ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเดินได้ เดินบนน้ำได้ ใช่เขาไม่ผิดเดินบนน้ำได้ แล้วปลาในใต้น้ำเนี่ยก็จะไม่เกิดด้วย โดย Corrupt Ruin เนี่ยจะเป็นที่เกิดของ Pliosaur ซึ่ง Pliosaur เนี่ยมีโอกาสเกิดที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆเช้า ซึ่งเราสามารถรีวันหาได้ และจะมีโอกาสเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดเป็น Ancient Pliosaur ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย Pliosaur เปอร์เซ็นต์ในการเกิดมันจะเป็นแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่แต่ตอนนี้เราได้ปรับเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้ว โดยที่เกิดของ Pliosaur เนี่ยก็เกิดตรงนี้นะครับ ตรงโขดหินที่มีน้ำตกไหลไหลลงมา ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆ Cloud Ruin โดยปลาในที่นี่เนี่ยก็มีวิธีตกอยู่สามวิธีก็คือหนึ่งตกปลาปกติสองใช้กระชังปลาแล้วก็สาม ใช้หอกในการจับ ซึ่งตัวใช้หอกเนี่ยจะมี Blackfin แล้วก็ Shortnose สองตัวนี้ในการใช้หอก จะมีตัวใช้กระชังปลาที่จำไม่ได้เหมือนกันขอโทษด้วย ไปเป็น Cloud Ruin โดย Cloud Ruin เนี่ยจะเป็นที่เกิดของโกเวต ซึ่งมีโอกาสเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเกิด และจะเกิดในทุกๆเช้าซึ่งเราสามารถรีวันหาได้ และจะมีเพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็น Ancient Go Wait ซึ่ง Go Wait ก็จะเกิดตรงกลางนี้เลยนะ ส่วนปลาใน bestiary เนี่ยก็มีวิธีจับปลาอยู่สามวิธีคือหนึ่งตกปลาสองใช้กระชังปลาแล้วก็สามใช้หอก โดยที่สุดท้ายเนี่ยจะเป็น Tidefall นี่เองก็คือตรงศูนย์กลาง ซึ่ง Tidefall จะมีทั้งหมดอยู่สองที่จะมีตรงนี้แล้วก็เป็นปราสาทอีกที่หนึ่ง ใน Tidefall เนี่ยจะเป็นที่เกิดของ Plesiosaur ซึ่งจะมีโอกาสเพียง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเกิด และจะเกิดในทุกๆเช้า ซึ่งเราสามารถรีวันหาได้ แต่ที่นี่เนี่ยจะไม่มีตัว Secret ของ Plesiosaur นะ เหมือนจะเขาจะลบออกไปแล้ว นี่เป็นที่เกิดของ Plesiosaur นะซึ่งมันจะเกิดอยู่ในปราสาทซึ่งจะเกิดอยู่ตรงกลางนี่เลย โดยในปลาใน bestiary จะมีวิธีหาอยู่สามวิธีหนึ่งตกปลาสองใช้กระชังปลาแล้วก็สามใช้หอกแทงปลา ไอตัวใช้หอกแทงปลาเนี่ยจะเป็น grouper eel หรือ moray eel เนี่ยแหละ น่าจะสอบตัวนี้นะจำถ้าจำไม่ผิด ส่วนกระชังปลาเนี่ยก็จะมี anchor ก็น่าจะอีกตัวนึงน่าเป็นตัวนี้นะถ้าจำไม่ผิด ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับก็บางอย่างก็ลืมแล้วจำไม่ได้มีอะไรสงสัยก็สอบถามพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เดี๋ยวจะพยายามตอบแล้วกันนะ ก็จบกันแล้วบาย